นะก็เรื่องนี้นี่เอามาเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้แซ่บเมื่อคืนนะเจ๊ขอบอกว่าไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยโดยเฉพาะพวกสมาคมคนชอบเผือกเนี่ย
โอ้ย นี่ อันนี้ เผือก
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
กินเผือกติดเผือก
เนี่ยตอนนี้
<laughs> ไม่มีมันแล้วเรื่องนี้มีแต่เผือก
ติดเผือกมากเรื่องราวเป็นงี้
ประเด็นคือว่าน้องไอด้าเนี่ยนะฮะก็มีข่าวเรื่องกับเลิกกับสามีไปเพราะว่าสามีเนี่ยก็ไปซุกหุ้นอยู่งี้
ซุกหุ้นซึ่ง แอมมี่บอททอมบลูเนี่ยฝ่ายชายก็ออกมายอมรับแบบงึมงำงำงำว่าก็เป็นเพราะผมเองผมเป็นคนเจ้าชู้เรื่องมันยังไม่ชัดจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้กระทั่งต่อเนื่องเมื่อคืนนี้เลย
นี่ น้องไอด้าหรือว่าไอรดาเนี่ยนะฮะก็โพสต์นะฮะทั้งภาพแล้วก็ข้อความใน IG ส่วนตัวนะฮะไปดูกันภาพที่โพสต์คือชุดชั้นในหรือว่ายกทรงสีดำอันนี้ฮะ
แรงมาก
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ของตัวเองนะจ๊ะข้อความที่โพสต์แรงกว่าเขาบอกว่าข้อความนะเขาบอกว่าลืมไส้ในมาเอาไปให้ไวด้วยค่ะ
นี่ไง
แล้วก็แฮชแท็กต่อนะฮะว่าส่วนสามีที่พี่ลืมไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องคืนก็ได้จ้าแล้วก็ใส่ไอคอนรูปที่เป็นรูปยิ้มเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือแท็กไปถึงชะนีคนนั้น
คือน้องเจ้าของยกทรง
ชะนีเจ้าของยกทรง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเอาอย่างนี้นะชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยคือโพสต์เมื่อประมาณ 6-7 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย โดยทั่วไปคนเขาก็รู้ว่าประมาณว่าน้องนีคนนั้นเนี่ยนะ มาลืมยกทรงไว้ที่บ้านซึ่งที่คือไม่รู้เรื่องราวมันอดีตเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ตอนนี้มันร้อนรนทนไม่ไหวเลยต้องโพสต์รูปแฉซึ่งการมาโพสต์ยกทรงของชะนีคนอื่นเนี่ยไว้ในบ้านตัวเองเนี่ยมันแปลว่าอะไรคนรู้อยู่แล้วแหละ
มันแปลว่าก็คือว่าจะตั้งใจลืมหรือว่าจะลืมเอาไว้โดยอุบัติเหตุใดๆก็ไม่รู้แต่ว่ามันมาลืมไว้ที่บ้านฉันก็แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาทำอะไรที่บ้านฉันและลืมเอาไว้ไง
ทำอะไรนี่อาจจะเป็นเราก็ไม่ฟันธงนะทำอะไรนี่ก็อาจจะเป็นมาซักผ้า
มาซักผ้า มาขอยืมเครื่องซักผ้าแล้วลืมเอาไว้ในเครื่องซักผ้าไง
หรือมาเปลี่ยนชุดเป็นเพื่อนกันแล้วบอกเอ้ยแกฉันมีงานต่อ
ถูก
ฉันมาเปลี่ยนชุดปุ๊บแล้วลืมเอาไว้
หรือไม่ก็พอซักผ้าเสร็จแล้วเอาไปตากปุ๊บแล้วบังเอิญเก็บไม่หมด <laughs> ลืมเก็บ
แต่มันจะทำให้คิดไปเป็นอื่นไม่ได้เลยเพราะข้อความเนี่ยที่บอกว่าลืมไส้ในเอาไปให้ไวด้วยส่วนสามีที่ลืมไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องคืนเนี่ยมันประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไงสามีที่พี่ลืมไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องคืนแล้วตอนนี้คนก็เข้าไปดู IG ไอด้า Instagram ของไอด้าเนี่ยนะก็ไปดูว่าน้องนีคนนี้เพราะว่านางแท็กไปด้วยไงเป็นมือที่3มือที่4มือที่6มือที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะก็คลิกเข้าไปใน IG ของน้องนีคนนั้นปรากฏว่านางก็ บล็อก
ตามไปดู
นางก็แบบไม่
แสดงว่าอัน
ได้ set private ไว้
ที่เบลอนั่นคือตอนแรกอันแรกใช่ไหม
ใช่นางก็ set private ไว้แล้วนางก็ไปตั้ง IG ใหม่เป็นอันที่2ชี้แจงขึ้นมานะว่าคนถูกที่พาดพิงเนี่ยบอกว่าตอนนี้เราน้องนีคนที่ลืมยกทรงไว้เนี่ยนะ
เจ้าของยกทรง
เราไม่ขอชี้แจงอะไรแล้วค่ะเพราะคิดว่ามันคงเปล่าประโยชน์ยังไงเราก็เป็นคนที่ผิดอยู่ดีเราเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและขอโทษกับหลายๆคนที่ทำให้เดือดร้อนโดยเฉพาะพี่ไอด้าขอบคุณค่ะ
ทีนี้ก็
ตัดภาพ
เคลียร์
ไป
ตัดภาพไปที่ IG ผู้ชาย
ผู้ชาย
IG ผู้ชายนะฮะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ลงแต่ภาพตัวเองนะฮะแล้วก็โพสต์ข้อความเหมือนว่นๆไปเรื่อยๆนะฮะล่าสุดก็บอกว่าแม้ท้อแท้สักกี่ทีก็ยังมีหวังฮะ
อ่ะ น่าจะเป็นเพลงบอดี้สแลมอะไรประมาณนี้นะแต่ไอ้รูปของแอมมี่บอททอมบูเนี่ยปรากฏว่าคนไม่ได้ไปเม้นเกี่ยวกับรูปเลยคนเข้าไปลุมด่ากันเป็นแถวเลย ว่าพี่หน้าตาก็ดูน่าเอ็นดูดูเป็นศิลปิน
ไม่น่าเลย
ไม่น่าทำแบบนี้
นี่แล้วไอสถานที่เช็คอินของรูปของน้องไอด้าเนี่ยเมื่อกี้นี้ลืมเล่าให้ฟังนะนางเช็คอินแล้วนางก็เขียนใต้ชื่อ IG ว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าหนังจบคนไม่จบตบดีมะ
แล้วคนเนี่ยนะคนที่เป็นสมาคมคนแบบต่อต้านมือที่สามพูดตรงๆเมียน้อยอะไรเนี่ยนะ คนก็แบบมาแสดงความเห็นอกเห็นใจกันประมาณนี้เลยนะประมาณว่าโอ้โหยุให้ตามไปตบอ่ะบอกตบอย่างเดียวไม่พอต้องกระทืบอะไรเงี้ยอย่างนี้เลย
ว้ายจริงป่ะ ไม่เอาไอด้าอยู่สวยๆลูกอยู่สวยๆไม่เป็นไรสังคมเขา เรียกอะไรเขาตัดสินเอง
ตัดสินเองใช่ไหมล่ะ
เขาตัดสินเอง
คือ
เราอยู่ของเราอย่าไปใช้ความรุนแรงเราอยู่ช่างมัน
คือ คนที่เจอเรื่องแบบนี้อาจจะอารมณ์ขึ้นไงแบบโอ้โหก็เลยไปโพสต์แบบยุส่งอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าเดี๋ยวมีซีซั่น2ซีซั่น3แต่ไม่ได้รักรีเทิร์นนะ <laughs> เป็นแบบ
จะไปลืมอีก
ความรุนแรงไง
<laughs> ฉันว่ามันมีอะไรลืมมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแอบคิดเนี่ย
ไม่รู้นะ
เหรอโอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักขอไปดูสแกน
้
IG ไอด้ากับแอมมี่ต่อนิดนึงก่อนแล้วช่วงหน้าพัตโตะรออยู่ครับ
นิดหนึ่ง ฮะ